นี่ผมมีอันนึงเว้ยผมโคตรฮาเล่นกับเพื่อนมาเดี๋ยวพาไปมันสามารถซื้อนี้ได้ครับดูนะไม้อะแล้วไม้ไปจ่อปากเพื่อนอะ
ไหนไหน
เดี๋ยวรอมันส่งมาครับ แล้วไม้โคตรยาวอะ <laughs> เอ้า ไม้หายไปไหนแล้วเอ้า
ไอ้
ไอ้ ตังกู
ผมเห็นมันแบบปักลงดินแล้วก็
เออใช่ใช่มันหายไปเลยอะ
มาแล้วมาแล้ว รับของ
รีบกดรีบกด
รับของ
เออสวัสดีครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
เฮ้ยทำไมไมค์มันยาวจังวะ
สัมภาษณ์หน่อยครับคุณออฟต้องถ่ายช่วงที่แบบว่ามันไคลแม็กซ์อะฮะแบบเจอผีปุ๊บก็กดถ่ายเลยอย่าถ่ายรัวครับมันจะ
ถือ
เปลืองเมมอันนี้ครับคือสิ่งที่เราจะทำนะก็คือไปโลกเก่านะครับแล้วก็ถ่ายสิ่งที่น่ากลัวน่ากลัวแล้วก็อัพโหลดใน SpookTube ครับแล้วจะกลายไวรัลก็ได้ตังค์มาแค่นั้นนะ
นี่คือแผนเราของเรานะฮะไปเร็วไปเร็วเราต้องเอาไฟฉายไปคนละกระบอกก่อนแต่กล้องอย่าถือไฟฉายดิแต่กล้องถือกล้องดิ เฮ้ยอย่าแย่งกันอย่าแย่งกันเข้า ใครจะถ่ายอ่ะใครจะถ่าย เซฟถ่ายไปเซฟถ่ายแล้วเซฟเป็นตากล้องดีสุดแล้ว
ผมถือไม้อยู่
เอาไม้มาเสียงพร้อม
เอ yo what's up นะครับนี่เราจะมาล่าท้าผีนะครับผมนี่กับเพื่อนหมู่เพื่อนเรานะฮะอันนี้เราเจอโครงกระดูกครับผมโครงกระดูกไก่ฮะ
นี่คืออะไรครับ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเอ้ยเออเอออุ้ยเกิดอะไรวะเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นอ่า yeah yeah I believe in the fire
ผมผิดไปแล้ว
อ่า yeah yeah
ผมขอโทษ
I believe in the fire เฮ้ยทิ้งไม้ทำไม
ทำไมมัน ร้ายแรงไงมันรุนแรงมาก
อะไรนะครับอะไรนะครับ
คุณเอาขาหนีบไปผม
พวกเขารอดกันไหมครับเนี่ยพวกเขาหายไปเลยอ่ะเฮ้ยได้ยินเสียงอยู่ได้ยินเสียงอยู่
ผมบาดเจ็บครับอะไรจะตายแล้วแต่ผมรักหน้าที่นี้ผมจะเป็น spooktuber ให้ได้
เฮ้ย ตกใจหมด
เฮ้ยตกใจ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเออ
หนี
เออ ช่วยด้วยช่วยด้วยมาแล้วเออ
อย่าเข้ามา
ช่วยด้วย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 เออเจอแล้วเจอผีเจอผีถ่ายถ่ายถ่ายโอ้โหโคตรสมจริงครับ surreal จัดๆเลยเป็นคอนเทนต์แบบที่แบบน่าสนุกมากเลยครับผมตรงนี้
ผีเดินใส่หัวใหญ่เลยครับ
ผีที่ดีคือผีมีกับข้าวมาละ
กับข้าว กับข้าวเลย
ใครมัน
ใครไม่กินกระโดด
บ้าผมเป็นฟัก
แล้วคุณสมใช้เสลดได้ปะมีเสลดได้เดี๋ยวผมถ่ายคลิปแล้วค่อยแบบเตรียมกันเทคนิคเทคสอง
เรามีเสลดแล้ว เฮ้ยผมไม่ มีไฟฉาย
มาเตรียมก่อนเตรียมก่อนเตรียมก่อนเดี๋ยวเราจะเปิดรายการเปิดรายการเปิดรายการ
นักแสดงพร้อมซีนพร้อมซีนหนึ่งนะครับโอเค
ครับ
action
เออ
ว้าว
ขอ ขอถามเป็นคำถามหน่อยครับคุณคิดยังไงกับการที่จะได้เราจะได้กลายเป็นคนดังครับผม
ว้าวดีมากเลย
Cut
ไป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 ดีกว่าโอ้โห
ไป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 
ผมเห็นใครไม่รู้ยืนอยู่ตรงนั้นครับนั่นแหละที่ผมฉายไฟฉายไปเห็นปะ
นี่ไงมันเดินมาหาผมเล่า
เฮ้ยอะไรอะตัวมันบั๊กไอ้
ไหน
ไหนวะ
เอ้ยตัวนี้อีก
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
แล้ว
ไอตัวนี่อีกแล้ว
กำลังแทงครับมันกำลังแทงเพื่อนเรา
วิ่งหนีแล้ว
ถ่ายทำแล้วครับถ่ายทำ
ตัวมันบั๊กตัวมันบั๊ก ไม่
อันนี้ครับอันนี้เรื่องจริง
scene 2 action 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 แล้วไอ้
ครับ
เร็วไป
ถ่าย
น้องเดิน
เอ
เร็วถ่ายเร็วถ่ายเร็ว
สะดุด
้
น้อง
ย
cut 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 cut
โอ้ยโอ้ยโอ้ยชักข้ามไม่ได้
cut มันไม่ใช่มันไม่ตามแผนแล้ว cut เลย
มันเรื่องจริงมันคือเรื่องจริงมันคือเรื่องจริง
น้องเดินสะดุด
มันไม่ใช่คอนเทนต์แล้วมันไม่ใช่คอนเทนต์แล้ว
น้องเดินสะดุดเจ็บตรงไหนหรือเปล่าอ่ะเจ็บตรงไหนหรือเปล่า
ผมโดนแทงไปหนึ่งจุด
มันหนีไปแล้ว
โดนแทงตรงไหนครับตำแหน่งไหนครับ
โดนแทงที่ข้างหลังครับ
ทะลุถึงหัวใจป่ะ
โดนแทงที่ดาก
เกิดเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ย
ไอ้ทาก
หัก
ผีหอยทาก ผีหอยทากโอเค scene 3 action
ผมโดนจับ
เฮ้ยเพื่อนเราไปแล้วโดนหอยทากแล้ว
มันคอนเทนต์ครับมันคือคอนเทนต์ครับมันไม่ใช่เรื่องจริงครับมันไม่ใช่เรื่องจริงมันคือคอนเทนต์ทั้งนั้นเลย
เยอะ
มันดูดคอผมใหญ่เลย
ว้าวว้าว
scene 3 cut scene 3 cut แล้ว cut ดิ
มันกอด เพื่อนเราไปแล้ว
โอ้ย
มันขาดมันกอดเพื่อนเรา
cut แล้ว
การเราเคียร์คันแล้ว
มันกอด
มันมีหนวด2หนวดเอาไว้ทำอะไรไม่รู้แล้วกล้องว่าไงบ้าง
15ครับเฮ้ย
กล้อง cut ไปก่อนเลยครับ
เย็บ
scene นี้ไม่เอาครับ scene นี้ไม่เอา
เสียซีนี้ off scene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  ไปไป
ไอ้ นี่เอาไปเราถ่ายทำกันต่อครับ
เฮ้ยผมได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ข้างล่างอ่ะ
เพื่อ ความ professional เอาฟุกไปไหน
มันอยู่ข้างล่าง
อ๋อที่นี่คือที่ไหนครับใครพอจะอธิบายได้บ้าง
เสียงอะไรวะ ที่นี่เป็นโรงงานเชือดโรงงานเชือดครับพี่ป๋องครับผมเดินเข้ามาข้างในแล้วผมรู้สึกขนลุกอะครับเฮ้ยอะไรอะ
ยังไงจะนั่นน่ะมีงูอยู่นั้นด้วย
คุณอย่าไปอยู่บนนั้น
เฮ้ยอ๋อ เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
คุณอย่าไปอยู่ตรงนั้นนาน
เสียงอะไรวะ
เฮ้ยตรงหน้าเลย
อะไรมันคืออะไรอะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยตัวละ
ผีปั่นไข่เอื้อเอื้อ ผีปั่นไข่ผีปั่นไข่
เฮ้ยอย่าไปอยู่ตรงนั้นบอกแล้ว
ผมจะกลับบ้านผมจะกลับบ้านผมจะกลับบ้าน
ว้า
ผีตีใครอ่ะ
เอื้อเอื้อช่วยด้วยช่วยด้วยผมจะกลับบ้านโอ้ยโอ้ยช่วยด้วยเอื้อ
เฮ้ย
เอากล้องผมเร็วไปเอากล้องไปเก็บกล้องเร็วเร็วเร็วเก็บกล้องเก็บกล้อง
เก็บกล้องมาเร็ว
โอ้ยเพื่อนผมตายหมดแล้วที่นี่มันอันตราย
ผมจะรอดกันว่า
ไอ้สมอยู่ไหน
เดินไปเร็วเดินตรงไปเมื่อกี้
ไปเลยไปเลย คุณจะต้อง
ถอยหลัง
ทิ้งผมแล้วคุณจะต้องเอานำคอนเทนต์นั้นไปเสิร์ฟสู่ผู้คนให้ได้
ผมจะต้อง เพื่อนผม
คุณจะต้อง
ทิ้งเถอะครับทิ้งไปเถอะ
แล้วใครลงไป
ได้วิวเยอะเลย
เออ1,900แล้วอะ
โอ้ยสอง
อุ้ยได้1,900
2,000แล้วอะ
ไม่ให้ดูดคอ
กอดกับหอยทากอุ้ย 2,000
โอ้ ยมีคนโดนชนด้วย
คลิปเดียวจะเอาไป 3,000 เลยเนี่ย
ผมอยากกลับบ้าน
อะไรวะ อะไรเนี่ย
กูน่ากลัวเลย
นอนเตียงเดียวนอนเตียงเดียวกันโอ้ยรูปไล้เลยแล้ว
โอ้โห ใคร
ตังเราได้เยอะไหมเหรอ
เรามีตังค์เท่าไหร่
วิวเราดีเราลงไปคลิปเดียวจะเกินโควต้าแล้วอะจะได้โควต้าแล้วแสดงว่าคลิปเรามีคุณภาพ
เออ
เอาหนังสือไปใช้เร็ว
อะไรอะ
แล้วมันจะทำให้มึงฉลาดขึ้น
ว้าวเร็ว
ท่าอะไรวะ
โอเคครับที่นี่น่าจะเป็นสถานที่โรงงานร้างเก่านะครับเราได้ทำการลงมาที่โรงงานร้างนี้แล้วครับ
เฮ้ยอันนี้กระดูกอีกแล้วเอ้ยเจอกระดูกแล้ว เจอกระดูก
เจอตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ตัวไหนครับ
อยู่ข้างหลังคุณนั่นน่ะเซฟไม่เห็นเหรอ
เฮ้ย ไม่เห็นผมไม่เห็น <laughs> ยิปปี้เฮ้ย
เฮ้ยตัวอะไร
คุณอัดไว้อยู่เปล่า
เฮ้ยผีหอยแคง
อัดไว้อยู่เลย
ผีหอยแคงคุณอัดไว้คุณอัดไว้ก็คือผีหอย
อัดไว้
แล้ว
แคง
อัดไว้
ผมอัดอยู่
เฮ้ยเจอกระโหลกครับเจอกระโหลกครับ
อะไรอ่ะนี่คืออะไรอ่ะ คุณดูนี่สิครับมันเฮี้ยนมาก
ตัวอะไรไม่รู้
ดมกลิ่นแบบ น่าจะมาสัก2 ปีแล้ว
ดูเหมือนว่าจะมีเพื่อนเราคนหนึ่งหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยนะครับ
นี่หรือเปล่าครับหัวเขา
นี่อาจจะเป็น
หัวเขาอยู่นี่ป่ะ
ไม่เนอะแต่ผมยังไม่เจอศพเขาเลยแต่ยังมีหวังอยู่เฮ้ยฟุ๊ก
หุ้ย เฮ้ยเฮ้ย ตัวอะไรวะ
เฮ้ยมันอยู่เฮ้ย
เฮ้ยมาถ่ายเร็วมาถ่ายเร็วถ่ายเร็วถ่ายเร็ว
เฮ้ยตัวกระโดดตามไปไหนนะ
ถ่ายเร็วเฮ้ยอุ้ย
เฮ้ยหนีเราด้วย
อุ้ย เฮ้ยช่วยด้ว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 ย
ไม่ใช่คอนเทนต์ไม่
ใครเด้งเด้ง อย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายผมเจ็บมากผมเจ็บมาก เขาตายแล้วเหรอ เชี่ยตายหมดเลย เฮ้ย ไม่ทางกลับทางไหนวะเฮ้ยนี่ปะทางกลับ ผมก็เจอดิทุกคนไม่น่าจะรอดแล้วตอนนี้ผมจะพาทุกคนกลับบ้านเอง ก็เป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะครับคลิปนี้จะไวรัล 2,000 ล้านวิว เลยแหละ เรียบร้อยแบตหมด ทางไหนวะทางนี้เหรอวะ มาออกทางไหมเนี่ยเฮ้ยคุณออฟ คุณออฟ คุณออฟคุณออฟผมอยู่กับคุณคุณออฟผมยังไม่ตายทางออกข้างในคุณออฟ <laughs> ทางออกอยู่ตรงไหนคุณออฟ ผมจะเอากล้องไปถ่ายคลิปเฮ้ย คุณออฟคุณออฟไปไหนวะ เอ้า
อ๋อ เดี๋ยวผมได้กระดูกมาก้อนหนึ่ง
เจอตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
แล้วมีคนบอกว่าไอ้ตัวนั้นแม่งไม่เห็นน่ากลัวเลย
อยู่ข้างหลังคุณนั่นน่ะ เซฟไม่เห็นเหรอ
เฮ้ย 1,500
พอผมดู
แล้วใครมาวิ่งบังกูไม่รู้อ่ะ ใครวิ่งบังกูไม่รู้อ่ะ
อ้าวมันเหนียวปองเทง อ๋อ ผู้ชายในดวงใจ
ตื่นเลยอะเมื่อกี้กำลังจะหลับอะตื่นเลยอะ
สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนสวัสดีครับ เช้าแล้วเนี่ยผมนอนหลับไม่สนิท
ผมก็ไม่สนิทเหมือนกันผมนอนหลับไม่สนิทเลย
ใช้โซฟีแล้วมั้งแบบว่าครับหลับสนิทตลอดคืน
ผมนอนไม่หลับ
คุณฟูผมนอนไม่หลับฟู
เฮ้ย บอกให้เป็นนอน
ฟูผมกลัวผีอะผีมันน่ากลัวมากเมื่อวานเมื่อตอนที่เราไปล่าท้าผีกันนะ
เฮ้ย
นอนแบบไหนวะ
ไอออมไม่กระโดดเข้ามานอนเลย
ใครไม่นอนวะ
ใครมันลุกลุกตื่นตื่นลุกลุกตื่นตื่นเหี้ย
โอ้ยกูอยากจะมีมวยก่อนนอนได้ยังไง
อุ้ย40,000วิวป้าดใครทำได้วะ40,000วิวใครทำได้วะต้อง production นะต้อง production
โควต้า40,000วิวเลยเหรออะไรคือโกบอลวะ
สั่งมาเลยคืออะไรอะ
อะไรอ่ะ
คืออะไรลองใช้ดิ
อ๋อแสง
เฮ้ย แปลกๆ
คุ้นๆเหมือนเลย
อ๋อ
ว้าว
ว้าว เอา
ชุ่มฉ่ำ ชุ่มฉ่ำ
โอนเนิร์ดเลย เฮ้ยนี่บาร์ปะเนี่ยตรงเนี้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมาช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเออช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเออ เออ
คุณถ่ายทันหรือเปล่าคุณถ่ายทันหรือเปล่า
คุณสมตาแล้วคุณสมตาแล้ว ว้าว
เรียบร้อย เราต้องรีบกลับครับ
มันปาใส่ผมอ่ะ ผมตายเลยอ่ะ
ใช่ถ้าโดนมันปาสองทีคือตายเลยตอนแรกมันก็ปาใครมาใส่ผมไม่รู้แล้วมันก็ปาผมต่อตายเลยเราจะไม่มีคอนเทนต์แล้ว กลัวตอมก็ตาย
เขาต้องไปเอากล้องครับ
เขาต้องไปกู้กล้องใช่ครับต้องไปกู้กล้องคืน
นี่ไงกล้อง เขาคงจะเก็บ
เฮ้ย
ดูท่ามันเดินดิ
เขาช่ำชอง เขาช่ำชองครับ
50
ยอดวิวพุ่งกระฉูดเลย
เออพันวิวคนเร็ว
แต่ละอัน ฮ่า PCM
พี่สิ เฮ้ย10,000วิวอะคนเร็ว SEFFSIX
พวกเราแก๊งล่าซ่าท้าผี
พวกเราแก๊งล่าซ่าท้าผี
อุ้ยอะไรอะที่ไหนอะ
ปวด มากเลยเกงในผมมันเล็กเกินไป
ที่ไหนเนี่ย
ที่เดิมที่เดิมเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยผมตกเออผมตกเออ
แม่งเหี้ยเนี่ย คุณจงเอาสิ่งนี้กลับไปจะลาไปก่อน เหมือนกูดูนี่เลยอะ Mission Impossible
บาร์ก็
เฮียอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเจออะไรบางอย่างนะครับ
ฮะ
นั่นน่ะนั่นน่ะ
เจอแล้วครับ
นะครับเจอนะครับ
อยู่ซ้ายมืออ่ะพวกคุณไม่เห็นหรอ
นั่นน่ะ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 
ไม่เห็นนะ ไหนวะ
ไหนวะ
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะมันลงท่อแล้วนั่นเลย
ไม่เห็นหรอนั่นน่ะ
ตรงนี้คือบาร์ครับ
อยู่เฉย ห้องน้ำมันอยู่ในอพาร์ตเมนต์แน่เลย
มีแก้ว
ที่นี่คือ
เฮ้ย
โรงงานเก่า
อะไรเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ช่วยผมด้วย
ช่วยได้ผมช่วย
ช่วยผมด้วย
ผมโดนดึงแล้ว
อุ้ยชิบหายแล้วไง
ฟุกคงจะไปเก็บไม่ไหวแน่เลยเพราะว่าผีตัวนั้นมันโหด
มันอะไรอ่ะมันเดินตรงอยู่อะ
อุ้ยเชี่ยมันวิ่งตามมา อุ้ย
ต้องเดินหลบหนอ
ตาย
อย่ายุ่งกับกู
ตาย
อย่ายุ่งกับกู
กัดหำโดนกัดหำ
ไม่ ไม่ ผมโดนหนู
โอ้โหโดนสองไอ้เหี้ยตาย
Double kill
ตายเฉย
เรียบร้อย
โดนแท็กทีม
โดนสูตะกล้องครับที่นี่คือสถานที่โรงงานร้างนะครับตามพวกเรามาเราจะไปถ่ายทำสิ่งลี้ลับกัน
นี่ไงพลังงานลึกลับ
เฮ้ยนี่คือสิ่งลี้ลับ
มีคนติด
อีกที่อีกอย่างนึง
มีคน
เขาโดนผีเข้า เขาโดนผีเข้า
ไป
ยาอ่อนเลย
ที่นี่ครับที่นี่คือโรงงานร้างที่ทิ้งร้างไว้เมื่อ 2,500 ล้านปีที่แล้วแต่ยังเหลือเศษซากแห่งความขลังอยู่เฮ้ยทำไมเขาอยู่ตรงนั้น
Run
เฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วย
ตรงนี้เราจะไปหน้ากัน
ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วย ช่วยด้วย
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
ช่วยด้วย โอ้ย
เขากลายเป็น
โอ้
Mission Impossible แล้วตึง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 
แซ่บหูสัตว์ แซ่บหูใช่ไหม
ไปกันดีกว่า
ไม่นะเพื่อนเราตายแล้วครับเซฟตายแล้วเซฟตายแล้วครับ
ไปฉายกันด้วยล่ะ
ผมเศร้ามากเลยเซฟเขาตายแล้วแล้วผมเจอผีตีไข่ข้างล่างด้วยเราจะทำไงต่อดีอะฟุกเราจะถ่ายต่อหรือว่าเราจะกลับ
เราต้องเอาต่อครับ อย่าเดินเบียดผม
มันมีผีตีไข่ข้างล่างนะมันมีผีตีไข่ข้างล่างเรานะ
ผีตีไข่คือตัวอะไรวะ
ผีตีไข่
ฟุกถ่ายไว้ฟุกถ่ายไว้
กำลังถ่ายอยู่
มันเป็นสิ่งที่เฮ้ยผีตีไข่แล้วผีตีไข่ฟุกครับที่นี่มันเฮี้ยนเกินไปครับเขาผม
ไอออฟอะออฟอยู่ไหน
เสียใจด้วยเขาจากเราไปแล้วครับ ตอนนี้เหลือแค่เราสองคนแล้ว แบตมันจะหมดเลย
มาแล้ว มีอะไร
ทำไมไมค์วิ่งจมดิ
คือสิ่งที่เราจะทำนะก็คือ ไปโลกเก่านะครับแล้วก็ ถ่ายสิ่งที่น่ากลัวน่ากลัวแล้วก็อัปโหลดใน SpookTube ครับแล้วจะใกล้ไว้เราก็ได้ตังค์มาแค่นั้น
สปุกทูบ
ใช่แล้วนี่คือแผนเราของเรานะฮะ
สปุกทูบ
เราต้องไปหาสิ่งลี้ลับ
เสียงเรือโคตรดัง ทำไมไอ yo what's up นะครับที่เราจะมาล่าท้าผีนะครับผมนี่กับเพื่อนหมู่เพื่อนเรานะฮะ
ห้อง
เราเจอโครงกระดูกครับผมโครงกระดูกไก่ฮะ
นี่คืออะไรครับ
หุย
เฮ้ย
หุยเอ้ย อุ้ยเชื่อเกิดอะไรวะเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น ไม่ดังเกินไม่ดังเกิน
ผมผิดไปแล้วผมขอโทษ
อะไรนะครับอะไรนะครับ
คุณเอาขาหนีบไปผม
เหี้ยตกใจหมด
เฮ้ยเหี้ยตกใจ
ช่วยด้วยช่วยด้วยมาแล้ว
อย่าเข้ามา
ช่วยด้วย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 เอ้ย อยากเห็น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 อยากถ่ายคอนเทนต์อยากถ่ายคอนเทนต์อยู่ไหนอยู่ไหน
อย่าเร็วหนี
เจอแล้วเจอผีเจอผีถ่ายถ่ายถ่ายโอ้โหโคตรสมจริงครับ surreal จัดๆเลย เป็นคอนเทนต์แบบที่แบบน่าสนุกมากเลยครับผมตรงนี้ผีที่ดีคือผีมีกับข้าวเจอกระดูกอะไรด้วยครับในยานเรานะครับแล้วก็ปิดคลิปแบบ
เฮ้ยนี่มัน นี่แล้วคนขี้เซามีคน <laughs> ดูเขาที่ขี้เซา
Morning Wood
เขารักอาชีพของเขามากเลยดูสิ เขารักษามันยิ่งชีพเลย เฮ้ยเวลา โรงงานแห่งนี้ค่อนข้างเก่าแก่นะครับ
โดนอะไรวะ
ช่วยด้วยผมกำลังโดนดูด
เกิดอะไรขึ้นครับ
มันดูดไปกับหอยเลย มันดูด
เฮ้ยทำไมเป็นอย่างนั้น เป็นอย่างนั้นไม่ได้ เพื่อนเรา เขาตายแล้วอาฆาตแค้นเราเขาจะฆ่าทุกคนที่ขวางหน้าเขา เขาจะฆ่าทุกคนไม่มันกำลังทำร้ายผมมันจะทำร้ายผมแล้วพรุ่งนี้แล้วพรุ่งนี้แล้ว
โว้ ย
มันตาย
ใช่แล้ว
โอ้โหไอ้เหี้ยข้างล่างก็มีข้างบนก็มี โอ้ผมโดนแทงข้างหลังก็มาไอ้เหี้ยข้างหลังก็มา มึงกูโดนแทงอีกแล้วโอ้โห สัตว์เดี๋ยวกูไปเพราะหัวแม่งเลย
ทำอะไรวะนะ
ต้องทิ้งกล้องทิ้งกล้อง
ทำอะไรคุณทำอะไรกัน ทำอะไรโอ้ยเชี่ยไปคุณโดนตีคุณโดนตีคุณโดนตี
ไปนะครับผมตาย
ยังคุณอ่านหรือยังอ่ะ
เฮ้ย อ่านแล้วครับอ่านแล้ว พูดอะไรหน่อยครับ
สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับรายการ
โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ
เราถึงที่หมายแล้ว
เฮ้ยได้ยินเสียงฟุกอยู่นะ
เอ้ยได้ยินแล้วเอ้ยได้ยินแล้วได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
โอเค
ฮัลโหลได้ยินเสียงผมไหม
ได้ยินแล้วผมได้ยินทุกคนแล้ว
ได้ยินครับ
โอเคดีมาก นี่ไง หลังเหรอข้างหลังเหรอ
เอานะครับ คุณได้อ่านไว้อยู่หรือเปล่าเนี่ย
ตอนนี้เราเข้ามาในโรงงานร้างนะครับ เรากำลังตามหาสิ่งแปลกปลอม ผมเจอตัวอะไรก็ไม่รู้ ผมเจอตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เจอกระดูก
คุณอยู่ข้างหลังคุณ
ตัวไหนครับ
นั่นน่ะ
เฮ้ย
เซฟไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็น
มันเฮี้ยนมากเลยครับ เฮ้ยเฮี้ยอะ
เฮ้ยมันถ่ายเร็วอุ้ย
เฮ้ยทำไมมัน เฮ้ยดีแล้วดีแล้วโอ้ยเฮี้ยเฮ้ย
เฮ้ย จะช่วยกู
ไม่ใช่เกมไม่
อ๋อ อ๋อ
อย่าเพิ่งตาย อย่าเพิ่งตายผมเจ็บมากผมเจ็บมากทุกคนไม่น่าจะรอดแล้วตอนนี้ผมจะพาทุกคนกลับบ้านเองก็เป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะครับคลิปนี้จะไวรัล 2,000 ล้านวิว เลย เอาตังค์มา11 บาทแล้วทำงานกดมวย
มันคืออะไร
เอ้ยคุณ อืม บุ๊ก
อ๋อมันเข้าไปในตัวผมแล้ว
บุ๊ก โอ้ผมกำลังอยู่ในไหนครับเนี่ย
สอง ติดหลุม สองติดหลุม
เออเอา ไอ้เหี้ยผีอีกแล้ว
เราเจออะไรประหลาดด้วยอ่ะ
เขารอดกันไหม คุณสมตายแล้วหรือเปล่า
ครับโดนเมื่อกี้เป็นทำอะไรบ้าง
เฮ้ย ว่า
อ๋อผมกำลังจะตายผมกำลังจะตาย
เหลือเอาคนเดียว
ตาย กูตาย
เออ
คนตายหมดเลย มาอีกแล้ว วิ่งหนีแล้ว เข้ามาใหญ่แล้ว